เอาตังเอาหัวเนี่ย หุ่นล่างหอนรถบัตรนี ตักบอกน้องมือนี้
หาย
กาแฟ
ฮะไม่ได้นะเด็กเล่นอยู่ข้างนอกมาล้างรถอย่างนี้ยังไม่ถึงเวลาอาบน้ำ โอเค
พอแล้วล่ะ
เออ
มาถึงน้ำกันมา
เขาเอาขยะไปแล้ว
อ๋อล้างขยะ
เนื้อจ๋า โอ้ยขนมมาจะเปิดนะผมว่ากินนะ
จ้า อือโป่งแตกโอ้ยยายกลัวนี่ยายร้องไห้เลยหนูกลัวไหม กลัวยายก็กลัวอยู่ตรงไหนแล้วลูกตรงไหนโอ้ยตรงนี้เหรอลูกหนูมันลูกโป่งมาแตกตรงนี้มันเหลืออีกลูกหนึ่งหนูอย่าอย่านะหนูอย่านะเออ เออแตกเออแตกโป่งแตกโป่งแตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นไหมเห็นไหมน่ากลัวมากเลย อืม เออตายเออตายเฮ้ยเฮ้ยพ่อมาแล้วพ่อมาแล้ว พ่อมาแล้ว โป่งแตกโอ้โป่งแตกอะลูกโอ้ โป่งแตก แตกไปถามพ่อดิพ่อพ่อพ่อสบายพ่อหายยังไปถามพ่อดู
ยาพ่อเลยเลย
พ่อไปหาหมอมา
นี่ โป่งแตก
โป่งแตกพ่อ
ตายแล้ว
โป่งแตกไปซอ ไปซอ
พ่อไปหาหมอมาฉีดยาเห็นไหมเห็นไหมลูก ฉีดยา เอา
ฉีดยาให้ฉันตาย ไปเถิดหมอ
หายแล้ว
นี่คือคำขอ ดูดูถามพ่อมึงจะว่าจากความหมอถามพ่อว่าพ่อหายยัง พ่อไปหาหมอมา
เดี๋ยวลูกเป่าหนูเป่าเลยเป่าเลย
เอาเอา เอา
เออเออเป่า
สวัสดีค่ะอืม
บายโอ้ย
หาหมอ ต้องไปหาหมอนะคะ เออ เออเออ
ของหลินเป็นบ่อืด
เออ
สักหกหยุด อ้อนอ้อนอยู่ไหน อ้อนอยู่ไหนครับ อ้อนอยู่ไหน ฮะ
ลูกโป่งแตก
ยาโป่งแตก
เออ บอกพ่อว่าลูกโป่งแตก
เปล่าแรงมาซอพอ
อืม
เปล่าเห็นรถพ่อจอดเปล่ามาถามไข่ พ่อหายยังคะถามพ่อยัง
ถามพ่อหายยัง แขน
แตน
แต่เป็นลม แตก
แตนลมเขาได้ฟื้นอยู่ขาอ่อนเขาได้ลุกได้อยู่นี่
แตนลม
ขันมาแตกใส่คักๆนี่
มานวดให้พ่อดินวดให้พ่อ
นั่นแหละลูกมันแตก
ไหนไหนเดี๋ยวพ่อเป้าให้เอาไหม
เออนวดนวดเออ
โอ้เมืองเมืองสิตรวจพ่อ
เออเอาเอา
เออเออเออสิตรวจพ่อ เอาเอายา เอามาอาตรวจ
เอาคุณหมอตรวจให้หน่อย
อ่าอ่าอ่า
ฮะ
เอายาฉีดยาฉีดหนูอยู่ไหนเอามาฉีดให้พ่อหน่อย
นี่นี่ไปฉีดยานะคะ
โอ้ยพ่อไม่สบายกำลังจะหาเข็มมาฉีดยาให้พ่อนะคะ
เออเอามาฉีดยาให้พอ
อ่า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 
ขอขอ
ขอนี่เด้เนี่ยก็ยาดิ
อ่า
เออ
ฉีดยาให้พ่อ
มาฉีดฉีด
นะ จะคว่ำบะมูเจ้าวา
โอ้ยมีแต่คุณหมอเนี่ย
ลูกจะเป็นหมอนะ
โอ้ยพุ่นน่ะ พ่อร้องไห้ เออพ่อหาย ขอให้พ่อหายนะ
เราร้องไห้ยังไง ร้องไห้ยังไง ร้องไห้ยังไง
พ่อวงน้ำแข็งเดี๋ยวมันขาด
ร้องไห้ยังไง ร้องไห้ยังไง
หายายมาลูกมา หายายนะคะ
แล้วร้องไห้ยังไง
หายายนะลูกนะ อ๋อ ตรวจให้ยายถ้าตรวจให้ยายแล้ว โอ้ยมาหอมคุณหมอหน่อย
เอาร้องไห้ยังไง
คุณหมอ หาย หาย เอาหอมคุณหมอหน่อย
แต่ก่อน พี่พลอย
ไหน ไหน แตกแตกโป้งโป้งแตกสิลูก
มามานี่เดี๋ยวบอก
อืม หายกลัว โป้งแตก อืมโอ้ยายเจ็บแล้ว